SunitJo Travel Channel YouTube ครับถนนคนเดินประจวบครับผมอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก อ่าวประจวบถนนคนเดินนะครับนี่ฮะมาดูเจ๊เล็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหเราถ่ายกันไปหลายๆคลิปเนาะนะครับ
ค่ะ
ร้านนี้มาทีหนึ่งต้องเอาให้คุ้มนะฮะ100 กว่าโลนะครับรถมานะ
ค่ะ
<laughs> นี่ครับ ถ่ายหลายๆคลิปนะฮะก็สนุกสนานนะเพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปมันจะไม่ซ้ำกันนะฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นไปโคราชไปหาน้องมะปรางคนสวยหนูบ้างอ่ะ
น้องมะปรางอยู่พี่ไมค์ครับก็ได้ข่าวว่าแกพักก่อนส้มตำแกนะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ ถ้าแกเปิดเมื่อไหร่ก็จะไปเที่ยวเนาะ
ค่ะ
พาเจ๊เล็กไปเที่ยวด้วย
ไม่รู้สิไม่รู้ชาติไหนนะ <laughs> แต่อยากเป็นไงบ้างตลาดยายเป้าอ่ะ
<laughs> ยายเป้าเหรอครับ
ค่ะนี่เสร็จยัง
โอ้ เสร็จแล้วแต่ว่าเสียดายมากยายเป้าไม่ได้มาขายเหมือนเดิมแล้ว
ทำไมยายเป้าปวดแข้งปวดขาเหรอ
บอกท่านแก่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่บ้านลูกหลาน
จ้ะ
มานะมาขายเนาะ แต่ว่าสีสันมันก็ไม่เหมือนที่ตอนที่เขาอยู่เนาะ
ใช่
มันจะสนุกสนานนะเวลายายเป้าอยู่นะ
แต่เคยได้ยินข่าวไหมล่ะ
ครับ
คะเดี๋ยวนะร้านขนมจีนนี่ก็ชื่อยายเป้าอะไรนะ
ยายเป้ากระด้างหม้อครับ
ตอนนี้มียายป้ออ่ะ
ยายเป้ากระด้างหม้อ <laughs> อยู่ที่ไหนครับจังหวัดไหนจะไปถ่าย
เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ
อ๋อที่ประจวบเหรอ อ๋อประจวบเหรอเฮ้ยร้านไหน
แล้วเนี่ยยืนยันอยู่นะ
อ๋อคนร้านนี้เหรอ
คุณเตี้ยคนถ่ายทันนะฮะ
<laughs>
โอ้โห
เอาจริงๆนะร้านของเขาอร่อยมากนะยายเป้ากระด้างหม้อโคราชนะเข้าไปชมคลิปได้นะใน
ทำข้ามหล่นตาม
ช่องของผมก็มีนะครับ SunitJo Travel นะฮะ ขนมจีนปะโดกขนมจีนโคราชแซ่บๆ
ถือไว้แป๊บ ถือไว้แป๊บนะอย่าเพิ่งไปตอนหน่อยแต่แหมหนูไปทำปะ หนูนี่ต้องมีความรับผิดชอบไปทำกล้ามคุณ เตี้ยไหนไหนอย่าเพิ่งไปนะ
โอ
เติมน้ำยำน้อย
้
ค่ะไม่ทันหรอก
ทำกล้ามหาย ทำกล้ามหายต้องรับผิดชอบย้ำใหม่
ยำหน่อยนะแล้วก็เพิ่มน้ำยำให้อีก
กล้ามนึงอีก เพิ่มน้ำยำอีกหน่อยนึง
มาลูกมาใกล้เลย
ใกล้ๆ
เดี๋ยวจะรีบยำคุณลูกค้าแล้วไปคุณอลิสละ
อันนี้แบบเผ็ดน้อย
ใช่ค่ะไม่ชูรสนะคะคุณโจ
ไม่ชูรสเผ็ดน้อย
จ้า น้อยหน่าดูแลคุณเตี้ยด้วย
คุณเตี้ยราชบุรี
ค่ะ แล้วอันนี้คุณเตี้ยราชบุรีแล้วคุณเตีย
คุณตีราชอะไร
ราชบุรี
<laughs>
ทะลึ่งกันใหญ่อะ อันนี้ปวดเก่งเลยนะ
ครับ ถึงไหมถึงไหม
เดี๋ยวได้
ห่อไว้ซะโอ้โห
ค่ะ ก่อนที่จะห่ออันนี้ไหลไปอยู่ในน้ำหน้าใช่
<laughs> มาดูเจ๊เล็กยำสามครกนะครับ
เนี่ยน่ะถามพี่ว่าทะเลสุกราดปลาหมึกไข่ปลาร้าไหมแค่ไปถามแค่นี้แหละ
นี่เดี๋ยวมาดูเมนูแนะนำนะฮะ ของร้านเจ๊เล็กนะครับ นี่ผมสังเกตดูมันจะมีชื่อผมอยู่นะฮะนี่ครับ ยำพร่าคุณSunitJoนะฮะ200 บาทนะครับส้มตำถาดป้าสัน เจ๊สัน Channel นะฮะเนี่ย200อันนี้เป็นเมนูที่ กินแล้วก็รีวิวแล้วแกมาตั้งชื่อเป็นเมนูนะฮะ ยำพร่าคุณSunitJo 200นะฮะนี่ครับประมาณนี้นะฮะ
จานให้แม่แล้วหรือยังว่าสำหรับใส่
ใครอยากกินก็มาสั่งได้นะครับตามเมนูนี้น่ากลัวจะมีส่วนลดด้วยนะถ้าสั่งเมนูนี้นะครับ
แม่เรียบร้อย ว่าหน้าเอาใหม่ค่ะเอานามบัตร ตรงเนี้ยโทรสั่ง นะ
เขาสั่งมากระทันหันด้วย
ไม่เป็นไรค่ะนะแต่เดี๋ยวบางทีมาฉุกเฉินเดี๋ยวไม่ได้ทานนะ พอเรามีบิลสัญญาแบบกระชั้นเวลานะคะ แต่เราอยากจะแสดงเจตนารมณ์ให้คุณทราบว่าเราอยากได้เงินทุกครั้งเลย ไข่ปลา เนี่ย โหน่าทานน่าทาน มาไปตักส่งเดี๋ยวหกเสียดาย ในไซส์
ไซส์ใหญ่
XL
XL ใหญ่สุดเลย
ใช่ค่ะ เนี่ย อันนี้หอยถูกแล้วใช่ไหม ใช่จ้ะ
หอยลวกสุก
สีนี้แหละสวยสีนี้
เฮ้ยสีนี้สวยวันนี้สวย
จ้ะ
วันนี้หอยแดงนะฮะวันนี้
ใช่หอยไม่ดำ
<laughs> เมื่อวานก็หอยดำนะฮะแต่วันนี้แดง
หอยน้ำลึกดำ
หอยน้ำลึกดำเจ๊เล็กบอก
ขนาดคุณSunitJoมาบางวันก็ไข่แดงไข่ดำ <laughs> คุณหนิงเหรอคะสวัสดีค่ะ คุณหนิงจ๋าใกล้ถึงคิวแล้วคุณหนิงสักครู่นะคะ น้อยหน่าดูแลลูก
ระวังหกระวังหก
ปั๊บ เดี๋ยวถ้าทำใส่จานแล้วคุณโจได้ถาดละ500อีกแล้วนะคะ
อ๋อครับครับ เสิร์ฟผมเสิร์ฟเองนะ
ได้ค่ะ คุณหนิงคะถ้าคุณหนิงทานเนี่ย หนูแนะนำเจ๊เล็กแนะนำนั่งทานร้านคุณอ้อย แล้วก็อุดหนุนร้านคุณอ้อย10 บาท20 บาทคุณอ้อยนี่ไม่เกี่ยงการบริการเลยนะคะ เสร็จนะ
โต๊ะว่างพอดีโต๊ะว่างโต๊ะหนึ่ง
จ้ะเนี่ยค่ะนะ
จองก่อนเดี๋ยวคนไปนั่งก่อน
ค่ะ จองไว้ก็ได้เป็นส่วนตัวพี่อ้อย
ใช่ใช่
จ้ะพี่อ้อยคะ
ใต้ต้นกามปู
พี่อ้อย โอเคค่ะ เป็นแมงดา ไม่ส่วนใหญ่อะเราจะคัดกรองนิสัยคนที่จะเราส่งให้บริการคุณด้วย เพราะว่าถ้ามารยาทไม่ผ่านเราก็ไม่ส่งไปนะคะ
อืม
คุณอ้อยน่ารัก อันนี้ครึ่งตัวคุณโจ เดี๋ยวแอบเปิ
ของแท้ต้องเคาะ
ดแมงดาตัวที่ลูกค้าจองไว้มารับ6 โมงเย็นหน่อยดีกว่า
ตัวใหญ่เหรอ
ก็ตัวที่ให้จับเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
อุ้ยขอโทษนะคะขอโทษนะ คุณลุงจองไว้เดี๋ยวเปิดให้คุณลุงชมหน่อย
<laughs> อ๋อ
เนี่ยครึ่งตัว เอาน้อยหนาไป ค่ะคุณหนิงมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เอาดูแลนะ
ครับเชิญครับ
จ้า อ้าววันนั้นเห็นตอบว่าเคยกินแล้ว
<laughs> เคยกินแล้วครับ
<laughs> ดูแลคุณลูกค้าแล้วแถมประกอบคุณลูกค้าไปถุงนะลูก
นี่ ขาแมงไดมาแล้ว
อือหือ
ขาแมงได ขอภาพด้วยจ้ะ
โอ้โหที่สุด
สุดๆไข่แน่นปึก
เอาดีๆโทษนะอาจจะ
อันนี้ตัวมันเป็น
ได้กลิ่นไหมเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ สุดยอดเลย
ได้กลิ่นนะหอมนะ
กลิ่นหอมนะ ไข่แมงดาหอมหอม
ค่ะโชคดีนะคะโชคดีนั่นแถมประกอบนาเนี่ยเอาเก็บไว้ให้คุณลุงที่จองไว้ลูก
อ่า <laughs> สุดยอดเลย
นะ ลุงแก่แล้ว
<laughs>
แต่ลุงคนนี้มาคุณลุงท่านนี้มาสั่งทีไรคุณลุงบอกว่า
ครับ
ขอลุงก่อนลุงแก่แล้ว
ขอลุงก่อนลุงแกแล้วลุงก็ไปต่อคิว
ไข่หมึกไข่ปลาไข่ปู ลุยแล้วนะคะ ไม่มีขาด500หรอกหยอกคุณโจ
จริงเหรอไม่เป็นไร
แต่อันนี้ 3ไข่แต่อันนี้3ไข่
เดี๋ยวไปเสิร์ฟเองโต๊ะหนุ่มสองหนุ่ม
ใช่ค่ะ นะ ลูก โอ้หอม
เอาไลฟ์สดด้วยเหรอครับนี่กินข้าวไลฟ์สดด้วยเหรอ
มา ไปเดี๋ยวจะลุยแล้วนะ
ของหญิงมีเปลี่ยนก้ามปูเป็นปูมาแล้วนะคะ
ได้ลูก
ลาบมาแล้วลาบมาแล้ว
ระวังพริกนะคุณโจ
พริกกระเด็นเข้าตา
ค่ะ เข้าตาก็ไม่ได้เดี๋ยวไปติดแมสเดี๋ยวแมสเลอะ
อืม
<laughs> โอ้ย โอ้ย
ว่าแต่เขาเป็นไงล่ะ
เปลวเข้าตัว
<laughs> อย่างฮาแหมโดน
แค่ละอองนะ
เรามาดูร้านยำตาเดียวฮะ
<laughs> โอ้โหโดน โอ้โห
<laughs> พริกเจเล็กนี่เป็นพริกขั่วตำเองใช่ไหมพริกขั่ว
พริกแห้งไปคั่วใช้ปั่น
ขั่วเองตำเอง แล้วก็ปั่นหยาบ
ค่ะถ้าตำนี่ต้องเดสมอเร่ละตอนเนี้ย
ๆ มันฉุนนะ โอ้บางทีแบบ
ได้
เข้าจมูกนะโอ้โห
หนูจะพูดให้ฟังใหม่ๆหนูทำด้วยมือหมดแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่มีเงิน
อ่า ครับ
เราไม่มีกำลังทรัพย์พอเราค่อยๆทำสะสม
อ๋อเหรอ
แล้วเราก็ขยันดูแลมี
อ๋อ
เท่าทุกวันนี้นะคะ
ครับ
แต่ก่อนอดีต
ไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อน
พี่น้องอย่ารีบดูแลสวัสดีค่ะนะเดี๋ยวเราทำเจ้าเดียว นะแต่ก่อนเริ่มลงทุนก็มี800
800 บาทลงทุน
ใช่ณปัจจุบันนี้เราก็มีเพิ่มขึ้นมาเป็น900
โอ้ย ตอนนี้มีไป900แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้3 ปีมีเงินเพิ่มมา900 บาทโอ้โหประทานโทษ
มีเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนยืม
เดี๋ยวเพื่อนยืมอีก
พี่หนุ่มพาใครมาคะ มามีใช่ไหมคะ
<laughs>
คุณแม่สวัสดีค่ะ น่าเตรียมพร้อมไปยังเนี่ยลูก
มาผม
นะ ไม่เดี๋ยวพ่อช่วยพ่อช่วย
อ่า
<laughs>
<laughs>
ได้ยินบ้าง
ครับ
พ่อใครไม่รู้
พ่อก๊อฟ
<laughs> พ่อน้องกอบอ๋อไม่เจอเลยเนาะ
ครับ
ฝากบอกคิดถึงนะ
จ้า ตอนนี้หลานมาอยู่ด้วย
นาเนี่ย จ้ะ อ๋อมีหลานแล้ว
หลานมาอยู่ด้วยลูกน้องชายมาอยู่ที่รีสอร์ท
น้อยนา
อ๋อนั่นคือผักแก้ม
ไม่ข้าวของมันจะหล่นการที่ว่าส่งให้นะ ไม่รับ ไอ้ที่แก้มมาทำไมล่ะนา
อันนั้นคือผักแก้ม
ลาบปลาหมึกไข่ที่หนุ่มแป๊บนะ เห็นละเห็นบินละ แล้วทำไมวันนี้พกคุณแม่มาด้วย
คุณแม่อยากเที่ยว
อ๋อค่ะ แป๊บนะจ๊ะพี่หนุ่ม อือหือ
ลาบปลาหมึกนะครับ
ปลาร้านิดหนึ่งโจ120 บาท
120 บาท
จ้ะ
หนึ่งตัว
จ้ะ นาไปเลยลูกเดี๋ยวไปเดี๋ยวพ่อไปส่ง
มา
น้อยหนามันมี
<laughs>
พี่โจระวังโดนไหมคลิปนะ
ครับ นั่นน่ะอ่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
รวมสุกนะคะ
รวมสุข
จ้า
โต๊ะเดิม
ค่ะโต๊ะสี่นะคะ
แขกโต๊ะสี่นะฮะ
คนดีชื่อเก๋
อ๋อแต่ไม่เห็นน้องเก๋มานะครับมาสองหนุ่ม
<laughs> มีแต่น้องไก่
ใช่
คนเสิร์ฟชื่อกุ๊กกิ๊ก
อ๋อคนตำมาครับ
<laughs> เดี๋ยวบ้าไปใหญ่อะเดี๋ยวในคลิปขำคุณเจอจะไปหรือให้น้องไป
มา
โอ้โหน่ารักเชียวนะคุณโจน่ารักมากนะคะ
ครับโอ้ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟอีกนะ
จ้า
ไม่ทำ
<laughs>
พี่โจขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาแล้วจ้า
ผมดูคลิปนี้ทุกวันเลย
โอ้ขอบคุณครับนี่ถ่ายรูปหน่อยนี่วิสัน
โอ้ มันน่ากินอ่ะ
เมนูอะไรอีก โอ้โต๊ะเดิมอีกแล้วเหรอ
หนูโต๊ะเดิมนี่แหละ
โอ้โต๊ะเดิมกินหลายเมนูมาก
ก็โอนเงินมาเรียบร้อย
โอนเงินมาเรียบร้อย
แล้วก็บอกว่าเคยทานแล้วด้วยนะคุณอลิสนะคะ กำลังนึกชื่อ หนูนี่จำลูกค้าเก่งนะแต่หนูยังนึกท่านนี้ไม่ออก ที่มือหนูนะคะ คือ300 บาท
อ๋อ300
เดี๋ยวตู้แตก
เอาใครทะเลาะกันบ่
เดี๋ยวนะยังไม่จบนะคุณลุง
ยังไม่จบยังไม่จบ เขาคุยกันหรือเขาทะเลาะกันนะครับ
คุยกัน โอ้โห มันดีงามอ่ะ นะไม่เสียดายเงินที่ซื้อของดีๆมาให้ลูกค้า นะคุณลุง
ครับ
ไม่เสียดายตังค์เลยนะ ที่ซื้อไข่น่าดูดิ ที่ซื้อไข่ใบใหญ่ๆมาให้ลูกค้าเนี่ยดูดิ เอาไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวพ่อจะได้ไปส่ง
มาได้ไปส่ง
ใช่ลูก
แป๊บแป๊บขออีกลูก
อ่า
คุณพี่ไปแล้ว คุณอเล็ก
นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหสุดยอดเลย
ตีตายแหละนะ
ตีตายเลยแต่ทำ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ไข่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 สามไข่สี่ไข่
นะจานเจิญอุ้ย อ้าว ไอ้น้อยหนาวเลย จานเจิญมา มาดิ เนี่ยคุณลูกค้าทานเนี่ยน้อยนา
อันนี้ทานนี่เหรอครับ
ใช่คุณโจแบบเมื่อกี้เลย
อ๋อ เอาแล้วเมื่อกี้บอกให้ไปนั่งมีคนนั่งแล้วนะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อ้อยดูนี่ค่ะ
ไม่น้องนะน้องนะเขาไม่ได้นั่ง
จ้ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อ้อยดูแลให้
อันหนึ่งเอากลับบ้าน
อันไหนอะลูก
ยังไม่ได้เขียนยังไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวลูกสั่งกับน้อง
กลับบ้านที่หลังก็ได้
ไม่ ลูกจดไว้เลยก็ได้ ลูกเชื่อไหมเจเล็กคิวมาไม่ได้แค่นี้นะคะลูกค้าแอบมองหน้าเจเล็กนี่
อันนี้พอมาหน้าร้านแล้วอยากกินเพิ่มไง
ได้ค่ะจะโทษนะคะอร่อยจริงๆ
ครับ
ลูกม่อนบิลาดูนิ้วเจเล็ก ดอน ลูกจ๋า อันนี้อันไข่ปลานะคะ เนี่ยหนูยกกำลังไปได้เลย พอไหมลูกนะ ลูกเสิร์ฟได้เป็นข้าวโพดมะม่วงไหลบัวไหมคะ
ได้ค่ะ
จ้ะ คุณแม่กับพี่หนุ่มนี่ตาเหมือนกันเลยอะนะ พี่หนุ่ม เดี๋ยวไม่ใช่พี่หนุ่มคุณโจ
ครับ โต๊ะนี้ใช่ไหม
เนี่ยของคุณหนิงเนี่ยค่ะโทรมา
นั่งได้แล้ว
จ้ะ คุณหนิงให้น้องผู้ชายนั่งเหรอนั่งเอาที่นะลูก ลูกไปนั่งเลยลูกเสียดายที่ดีๆ นะ
<laughs> ที่ดีโดนแดดป่ะไม่รู้
เสียดายที่เหมาะ จ้ะเดี๋ยวอย่างน้อยๆก็ส่วนตัวเรา นั่งหน้าบาร์หน้ารถก็ยังได้
อันนี้โต๊ะนี้
เนี่ยลูกนั่นแหละ
ถูกแล้ว เขาอยากดูยำไงยืนดูอะไรเงี้ย เขาจะไปเปิดร้าน
จ้ะ จ้าเม
ทำไม่เป็นเลยอะทำกับข้าวไม่เป็นเลย
หนู ตอนนี้มาเยอะลูก
ทำข้าวไม่เป็น
ทอดไข่ยังไม่เป็นเลย
อ้าวจริงเหรอ
จ้ะ
ใช่
ค่ะ
<laughs>
สามไข่
สามไข่มีไข่
จ้า
ไข่ปู
อันนี้คุณลูกค้า ทานเป็นไข่ปู
ไข่ปู ไข่ปูไข่ปลา
จ้า อันนี้คุณลูกค้าเอาไข่ปูแล้วก็ ปลาหมึกไข่
อ๋อไข่ปูหมึกไข่
ดูก่อนนะคะ แล้วก็ ไข่แมงดา จ๋าไหนคะสามไข่ค่ะคุณลูกค้า300
สามไข่
บาทค่ะ ค่ะ ดูก่อนนะคะ
อืม
อืม จ้ะ จ้ะ ค่ะ แล้วอันไหนที่คุณหนิงเพิ่มอ่ะลูกดูแลไว้ด้วยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะคุณโจ
ครับ
นี่นะคะคือ300 บาท จ๋าคุณเจนนี่คะหนูแนะนำนั่งรถคุณอ้อยคุณหนุนน้ำคุณอ้อยเนี่ยที่นั่งอยู่สองโต๊ะนั้นลูกค้าหนูหมดเลย
มีอยู่
ใช่คุณอ้อยนะคะจะบริการดีน่ารักมาก คุณโจนี่นะ กุ้งสด ถูกใจไหมลูก เดี๋ยวนะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปตลาดเลยอะคุณลุง
ไปกับเจ้าผมไม่ได้